โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมคือ <laughs> โอเคครับผมก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับผมก็ตอนนี้ผมมีเพชร 2,499 เพชรนะครับผมก็ ตอนที่เราเติมเนาะก็จะได้กระเป๋าตัวนี้เลยนะครับผมกระเป๋ามังกรเลยโคตรเท่ แล้วก็เติมก็อีกครั้งก็จะได้ชุดมวยปั้มนะผมนี่ผมก็เลือกเป็นชุดมวยปั้มนะมันจะให้เลือกเป็น skin ปืน MP5 แล้วก็ตัวละครแล้วก็ชุดนะครับผมเลือกเป็นชุดแล้วกันนะครับผมก็ตามที่ผมใส่เลยนะครับผมแต่เสื้อนะถ้าได้ให้ดูเสื้อนะแต่หมวกกับรองเท้าไม่ใช่นะครับผม <laughs> ก็กิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างไหนมาดูครับผม login นะครับผมคนอื่นน่าจะได้แล้วแหละแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะครับผม login หนึ่งนี่รับไปเลยครับผม อันนี้ก็เลเวลนะครับผมรับของตามเลเวลเลยนะผมใครเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ไป นี่มี skin รถด้วยโคตรเท่อะ เสื้อตัวนี้นะเห็นคนใส่เยอะอยู่นะผมคนเก่งอันเนี้ย อันนี้เลือกก็ยังน่าจะยังไม่ได้ครับผมยังไม่มานะครับผมนี่ครับผมร้านค้าแห่งความมืดนะผม แล้วก็ลูกซองใหม่นะผมน่าจะไม่ได้จัดหรอกครับผมลูกซองใหม่นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะครับผม โอเคที่เราจัดคือร้านน่าจะเป็นร้านค้าความมืดนะผมนี่เลย ของผมลด 57% นะครับผมถือว่าน้อยมาก โคตรซิงอ่ะถ้าได้60 ถึง 70ก็น่าจะดีนะผมนี่ครับผมมีการันตีด้วยนะผมครั้งที่20นะนี่ถือว่าดีอยู่มีการันตีนะ ก็มาดูก่อนละกัน แน่นอนครับผมว่าสีแดงมันน่าจะดีนะผมสำหรับผมนะว่าสีแดงนะ สีแดงกับสีเทาไปครับผมสำหรับผมนะ สีแดงกับสีเทานะผมใครงบน้อยก็สีเทาไปนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะดีนะสีแดงกับสีเทาอ่ะ มีอะไรมาอีกใหม่ไหมก็น่าจะไม่ค่อยมีอันใหม่ๆแล้วนะผม นี่ครับ8ทีการันตี ร้านค้าโมโคนี่ก็น่าจะนานแล้วนะครับผม มาครับผมเราไปซื้อของกันเลยว่าจะหมดกี่เพชร นี่ ชุดนี้ผมก็อยากได้นะผมนักเรียนน่ะน่ารักมากใครดูการ์ตูนญี่ปุ่นแนวนี้ชอบมากน่ารักน่ารัก <laughs> เกินละเบียวละ เสื้อตัวนี้ เท่แบบก็อยากได้อยู่นะผมเดี๋ยวมาจัดนะ 2,499 จะได้ไหม หลักๆเรามาน่าจะมาซื้อ นี่ครับผมกล่องหินอัพปืนนะครับผม นั่นแหละคือเป้าหมายหลักเรา มาซื้อกล่องอัพปืนก่อนแล้วกัน 420 ครับผม เก็บไว้เปิดเก็บไว้เปิดใจเย็น ต้องซื้อครบ800นะผมถึงจะปลดล็อกนะแบบหน้าฝั่งนี้นะผมXM8 ใช่ XM8 ด้วย นะครับ XM8 เท่าไหร่ละ800แล้วนะครับผมก็น่าจะครบแล้วนะครับผมซื้อได้ครับผมนี่เลยเฮ้ย ซื้อไปเลยนะครับผม นี่โคตรเท่ <laughs> โอเคครับผม มันเปลี่ยนหน้าเราเลยวะไหนวะผมว่า เสื้อไอ้ของผู้หญิงนี้ก็ได้ ก็อยากได้นะครับผม เดี๋ยว นี่มาดูหน้าฝั่งนี้ก่อนละกันเสื้อที่เราซื้อนี่นอนว่าเราจะต้องซื้อก็คือเสื้อตัวนี้นะผมจัดไปครับ193นะครับผม โอเคครับผมโอ้โหโคตรเท่ถ้ามันลดประมาณ70เนาะน่าจะประหยัดกว่านี้เนาะแต่นี้มันแพงไปหน่อยนะสำหรับผมนะ เหลือ เท่าไหร่วะ ซื้ออะไรดี UMP แล้วกันนะครับผม โอเคได้ยังเนี่ย เหลือเท่าไหร่ครับผมเหลืออีกประมาณ 80-90 นะครับผม เอาอะไรดีเนาะ ตัวนี้ดีไหมเนี่ยตัวนี้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผมว่า ซองยาว โอ้โหอีกแค่ไม่กี่วะซองยาวก็จะได้ละ นี่ผมขอดูสมุดหน่อยแล้วกันไอ้สมุดนี้มันคือเปล่า ไม่น่าจะไม่ค่อยคือเท่าไหร่หรอกนะ โอเคครับผมเราน่าจะไปซื้อกล่องปืน ลูกซองกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เหลือ เฮ้ยเจ้ามันจะพอป่ะนี่ น่าจะดูทรงแล้วเหมือนจะไม่พอนะ ดูดิถ้าเราซื้อแล้วเพชรเราไม่พอเอ้ย เกิน เดี๋ยวชุดนี้เราค่อยมาจัดทีหลังแล้วกันเรามารีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม มัน515เพชร515เพชร โอเคไม่เป็นไร เราค่อยมาจัดนะครับผม515เพชรนั่นน่ะ มาเราซื้ออันนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมเอ้ยดีไหมเนี่ย หรือเราจะซื้อกล่องอะไรดีนะของร้านค้าใหม่ขอดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยชุดเนี่ยที่ผมอยากได้เสื้อตัวเนี้ย แม่งเท่จัดอะอยากได้นะครับผมมันจริงๆเลย100 100โอ้โหน่าจะหมดเยอะอยู่นะครับผม น่าจะไม่ได้หรอกโอเคช่างมันเราซื้อ ขอซื้อแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเหลือไว้โอเคมาเรามาเปิดก่อนแล้วกัน ในของใหม่ที่เราได้มา นี่ครับกล่องนี้กล่อง แล้วก็เสื้อนะครับผมเราเปิดเสื้อเลยแล้วกันเนาะ โอเคใส่ก่อนแล้วกันนะครับผมโคตรตึงอ่ะ นี่ครับผมเสื้อใหม่ ใครชอบก็จัดเลยนะครับผมใครได้หรือใครลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ก็บอกคอมเมนต์บอกนะผมอยากรู้ว่าทุกคนลดราคาไปกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับผม ไหนอีกตัวหนึ่งนี่ ใส่เลยโอ้โหโคตรเท่อะ เฮ้ยเสื้อตัวนี้ชอบว่ะเท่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  โอเคครับเรามาเปิด หินอัปเกรดปืนเลยก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมา อันนี้มี5อันก็เปิดไปเลยครับผม5อัน ไม่คุ้มว่ะคุ้มอยู่คุ้มอยู่มี9มี7งั้นได้อยู่ครับได้อยู่
โอเค ต่อไปเป็นอะไรดี เป็น UMP แล้วกันนะครับผมเอ้ยไม่กันก็ได้เหมือนกันแหละ10 4อันนี้เปิดทีละ10แล้วกันเปี้ยงโหยเหมือนเกลือเหมือนเกลือว่ะเปี้ยงโหยมี9มี8อยู่ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะแต่ก็ได้อยู่มั้ง เปี้ยงคุ้มอยู่สำหรับของลดราคาเออไม่คุ้มสำหรับของลดราคาครับผม ไปหมดเลยกันนะครับผมที20เลยไม่ต้องลีลาเอ้ยนี่คุ้มมามี10ด้วยมี9มี10นะ มี5 มี5 มี4มี3โอเค มี7โอ้โห10เอ้ยมี10แล้วว่ะมาว่ะมาว่ะ
มาครับผมของ มังกร AK นะผม AK ฟ้า เปี้ยงโอ้มี8มี8มี4อุ้ยมี12อันเลยโอ้โหตึงว่ะ โอ้5 5 4อุ้ยมี10อีกแล้วโอ้โหมี10มี9มี8อันนี้ทำไม AK คุ้มวะ เฮ้ยคุ้มว่ะคุ้มว่ะ มาครับ มาเหมือนน่าจะครบด้วยนะ XM8 ครบนะครับผมมา เตลิดมาเป็น120เลยนะกันนี่อัพเป็นเวล4ครับผมนี่เวล4แล้วนะครับผม เวล5 240นะครับผมไหน UMP ได้ เลยขาดเท่าไหร่ UMP นี่ ขาดอีก29อัน29 29 29นี่อันนี้ล่ะ โอ้โหขายอีกเยอะเลย UMP ขายอีก29 29นะผมเราจะมารอดูว่ากล่อง ซื้อแบบกล่องหรือแบบซื้อเป็นเหรียญ10เพชรดีนะ ผมว่าไม่คุ้มว่ะ5เดี๋ยว ผมว่าซื้อแบบ229น่าจะคุ้มกว่านะ ใช่แต่ก็ยังหรอกอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยแล้วกัน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน <laughs> นี่ครับ AM8 ก็เป็น damage 2แล้วนะครับผม damage 2แล้วนะครับผม โอเคครับผมก็คลิปนี้น่าจะ ไม่มีอะไรมากก็น่าจะมาซื้อเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยว ผมก็จะต้องเดี๋ยวค่อยมาเติมเพิ่มจัดอันนี้ทีหลังแล้วกันนะผมตอนนี้เราหมดงบแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ หรือหมดใครอยากพูดคุยนะผมก็ว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์กันมาคอมเมนต์บอกได้นะผม คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับผม ลืมบอกไปก็จะได้ฉลามมาด้วยนะผม <laughs> โอเคครับผมก็มา ขอจบคลิปนี้เลยกันนะครับผม กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย